ขับรถ10 ล้อ
โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับกับผม RitwinterZ ซึ่งผมในเกม Pikabuu Antar นั่นเองซึ่งเป็นไงก็ไปรับชมกันเลย มีเหตุฉุกเฉินเรียกมากลางดึก ซึ่งแบบว่าเกมนี้เราจะได้รับบทเป็น กู้ภัยครับผม ให้เราไปรับผู้บาดเจ็บนะครับผม จากอุบัติเหตุตามท้องถนน และขับมาคนเดียวซะด้วย เพื่อนเพื่อนไม่มี เฮ้ยเกือบชนแล้วกู ตอนนี้เราเปิดไฟต่ำนะถ้าเกิดเราเปิดไฟสูงคันที่สวนเลนมาก็จะคันที่สวนทางมาก็จะด่าพ่อเราแน่ฮะ เราต้องรีบไปที่จุดเกิดเหตุให้เร็วที่สุดครับผม เว้ยเหี้ยแม่งตกใจหมด รถเฉี่ยว รถชนกับราวกันซะแล้ว เสียงมันดังนะต้อง เป็นไง เฮ้ย ทางโค้งอย่างเยอะ อุ้ยอีกแล้ว ได้เวลาเริ่มงานแล้ว กดคุย ขอโทษนะครับคุณผมมาจากโรงพยาบาลมัมบุครับผม ผมมีหน้าที่ให้แบกร่างผู้เสียชีวิตนะครับ โอ้โหมาได้สักทีอ่ะเอาศพไปที่โรงพยาบาลหน่อยได้ไหมครับ เขาเป็นเหยื่อ จากอุบัติเหตุเพียงคนเดียว จากคำบอกเล่าของพยานดูเหมือนว่าเขาจะขี่รถเร็วจนชนกับรั้วกั้น เขาเสียชีวิตโดยที่ หัวศีรษะ แตก เพราะเขาไม่สวมหมวกกันน็อก ได้โปรดพาศพของเขา ไปใส่ใน ถุงใส่ศพ แล้วก็ไปห้องดับจิต ได้ครับผม นี่ไงถุงใส่ศพ อะไรวะ เสียงอะไร หนังสือพิมพ์ที่ใช้เอาปิดหน้าศพ ปลิวมาครับผม เหมือนตาเขาจะหายด้วยนะ ตาข้างซ้าย เฮ้ย พระเจ้า เขายังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยอ่ะ ไม่ น่าเศร้าจังเลยที่เขามาตายแบบนี้อ่ะ เอาละ เอาศพใส่ถุงดีกว่า เสร็จแล้ว ตอนนี้ ก็ไปเอาเปล อุ้ย ฟื้นได้ยังไงเนี่ย ให้ตายเถอะคุณยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย ช่วยด้วยครับ มันเจ็บมากเลย โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปที่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นเปลเอง เฮ้ย แม่งมาไม่ซุ้มไม่เสียง เฮ้ย นี่คุณโวกเวกโวยวายอะไรเนี่ยฮะ ตกใจหมดเลย ขอโทษครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าเหยื่อจะยังมีชีวิตผู้บาดเจ็บจะยังมีชีวิตอยู่ครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปส่งโรงพยาบาลให้ไวที่สุด มีชีวิตเหรอ นี่คุณเสียสติไปแล้วหรือไง หัวเขาแตกขนาดนั้นน่ะ ส่วนคอก็หักด้วย ขาก็หักด้วย คิดว่ามันจะมีชีวิตอยู่ไหมล่ะ ดูก่อนครับเขาตื่นอ้าว เฮ้ย อะไรอ่ะ มันยังฟื้นอยู่เลย อย่ามาเล่นตลกนะครับ นี่สถานการณ์ตึงเครียด แต่ผมเห็นจริงๆนะ หยุดพูดอะไรไร้สาระได้แล้ว กลับไปทำงาน ช่วยหน่อยได้ไหมครับ พอดีศพตัวหนักนิดนึง ช่วยแบกขึ้นรถหน่อยได้ไหมอ๋อ อ้าว คุณมาคนเดียวแล้วนี่ฮะ ครับ พอดีว่า คนที่มากับผมด้วยเขาป่วยอะสิ โอเค เดี๋ยวผมช่วย ขอบคุณที่ช่วยนะครับ ด้วยความยินดี ขับขี่ระวังด้วย อย่าขี่เร็วนะ เพราะคุณต้องแบกศพนะ ไม่ใช่ผู้ป่วย ถึงแม้จะมีคุณอยู่แค่ตัวคนเดียวก็เถอะ โอเคครับผม เขึ้นรถ แบกศพไปที่โรงพยาบาล เราสามารถใช้ปุ่มลูกศรเพื่อดูรอบๆตัวได้ครับผมไม่ว่าจะข้างหน้าหรือข้างหลัง รถสวนทาง ฮะเสียงอะไรอ่ะ ข้างหลังมันสั่นๆนะผม รู้สึกว่าเหมือน มันเร่งได้สูงสุดแค่105 กิโล โอ้ยอีกแล้ว เฮ้ยข้างหลัง เกือบรถคว่ำ ไม่มีใครอยู่ข้างหลังนี่นะ เจ็บมากเลย เจ็บเหลือเกิน คอของผมมันหัก ขาของผมก็หักด้วย เจ็บปวดรวดร้าว อะไรเนี่ย ทำไม เข็มน้ำมันถึงไม่ทำงานล่ะ คือแบบต่อให้เราเร่งแค่ไหนรถมันก็ไม่ไปต่อแต่ว่ามันน่าจะบังคับให้เราหยุด ไม่มีใครอยู่ข้างหลังนี่นะ ด้านข้างมีไหม โอ้ยเหี้ยแม่งมึง ตกใจเสียงมึง อุ้ย สายันสวัสดิ์ครับ ทำไมถึงหยุดรถกลางถนนได้ล่ะเดี๋ยว รู้ไหมเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่คนอื่นนะ ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่ารถมันจู่ๆมันก็เสีย อ้าวแล้วมันเสียได้ยังไงเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เฮ้ยนี่ทำไมหน้านายดูซีดๆอย่างนั้นล่ะ ทำหน้าอีกก็เห็นผีอ่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วคนที่นั่งอยู่ข้างหลังใครกันน่ะ ก็ไม่มีนะคุณตำรวจ อย่าทำให้ผมตกใจสิ ผมเพิ่งเจอประสบการณ์เฉียดตายมาก่อนหน้านี้แล้วนะ ดูสิเขายังอยู่ข้างหลังอยู่เลยน่าสงสารจังดูเหมือนคอเขาจะหักด้วย จริงเหรอคุณเห็นเขาจริงเหรอครับ แน่นอนผมเห็นเขาแน่นอน เพราะผมก็เป็นเหมือนเขาไงโอ้โห ขวดตำรวจ ระวังตัวด้วยนะครับพอดีว่าแถวนี้มันเฮี้ยนมาก ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย ตำรวจที่กู อะไรนะช่วยกันแบก ศพขึ้นไปด้วย ขนาดตำรวจจะเป็นผีเลยเจอผีสองตัวแล้วนะ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เฮ้ย ได้โปรดช่วยฉันที ช่วยทีสิครับโอ้ ได้โปรดพากลับไปที่ที่ผมถูกรถชนที ผมทำตาหายไป ผมอยากให้ร่างกายของผมเสร็จสมบูรณ์ ต้องขับระวังระวังหน่อยละ ผมปล่อยคันเร่งแล้วนะ อ้า รถมันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลย ผมแค่จะส่งคุณไปที่ ห้องดับจิตอะ คุณทำให้ผมเกือบตายนะ ได้โปรดเถอะครับ ผมทำตาซ้ายหายไป ตาซ้ายของผมมันหายไปแล้ว ได้โปรดกลับไปเอาด้วย โอเคเดี๋ยวผมช่วยคุณเอง เดี๋ยวผมจะตามหาลูกตาคุณเองหลังจากนั้นอย่ามาหลอกมาหลอนผมอีก กลับไปที่เกิดเหตุอีกครั้ง โอ้ยต้องวนรถกลับไปเอาอีกอะ คือแบบคนนับถือใจคนที่ทำงานนี้จริงๆอะ เขาได้เจออะไรแบบนี้ตลอดเลยอะ โอ้ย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  โอ้ย เมื่อกี้ชนเมื่อกี้อะไรอ่ะ ดูเหมือนฉันชนอะไรสักอย่างเลย แมวมั้งตัวเบ้อเร่อเลย ตัวสีขาว ผมดำๆอ่ะ อะไรไม่ให้กูดูอะไรวะ เฮ้ยให้ตายเถอะพระเจ้าได้โปรด ผมโอ้ย มึงใช่ไหม ฉันทำไมไม่ทราบ ก็มึงมายืนขวางถนนเองอ่ะ คือแบบถนนตอนกลางคืนมันมืดนะครับผมต่อให้เปิดไฟมันก็แบบมองเห็นได้ไม่ชัดหรอกถ้าไม่ได้เปิดไฟสูงอ่ะ อย่างระมัดระวังครับผม เวลาขับรถนี่อย่าดูคนเล่นขับโอ้ยอะไรวะเนี่ย มึงมานั่งข้างๆกูเลยอ่ะ นั่นแน่ยังอยู่ซะด้วย สงสัยกลัวเหงา สงสัยวิทยุเสียอะไรมาร้องหมอลำให้ฟัง ย้อนบุญพลาดเออแน่ เด้เนาะ ซอยใส่นกคุมหลีนกคุมหลีบินขับใบเตย ต้องเปิดเพลงเอาไว้คลายเหงา มาถึงสถานที่เกิดเหตุแล้ว มาตามหาตากันสิ จุดที่มีหนังสือพิมพ์ มีรอยเลือดตรงนี้ด้วย โอ้โหดวงตา ถ้าเขาไม่ขอไม่หยิบมาให้เนี่ย นับถือใจมาก เห็นอย่างที่ผมเห็นใช่ไหม โอ้โห เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่คือตาของคุณใช่ไหม เอาไปสิ ไม่เอาน่าเอาไปได้แล้ว โอเคเดี๋ยวยัดใส่ในถุงก็แล้วกันโอเคไหม โอเคยัดใส่ถุง ผมเอาตาคืนกลับไปให้คุณแล้วนะ อย่ามาหลอกผมอีกเลยนะ หายไปแล้วผีหาย มึงยังนั่งรออยู่ที่เดิมเลยนะ หลายสัปดาห์ต่อมา ดูรายการทีวีนะ
I think we had to get to that point where we said enough is enough. Had it with you, Nick, and go my own way. You know, we had to turn all the computers off. We had to shut everything down. They're working together for 20 years, over Years, so I think
สวัสดีครับ จาการับสายอยู่
said enough is enough.
อ๋อ สวัสดีค่ะคุณจากา
Go my own way.
คุณถูกขอให้ไปรับผู้ป่วยนะคะ
We have to shut
ผู้ป่วยชื่อว่าซาบรีนาเธอเป็นหญิงท้องแก่แล้ว
20 years, over 20 years. So I think we had to
ที่อยู่ของเธอก็คืออูเบแลมบัต
had it with you, Nick.
บ้านเลขที่97
Turn all the computers off.
ไปรับด่วนๆเลยนะ
Everything
โอเค เดี๋ยวผมไป
Been working together for 20 years, over 20 years. So I think we had to get to
โอ้ยเหี้ยแม่ง ตกใจหมด มาทำอะไรนี่เพื่อน
turn all the computers off.
อ๋อก็แค่มารับคนป่วยนะครับ ไปคนเดียวเหรอ แล้วบรันโดไม่ไปด้วยเหรอ ผมไปด้วยครับ พอดีบรันโดท้องเสียนะครับ กินส้มตำปูปลาร้านะ
You know, we had to turn all the computers off. We had to shut everything down.
ถ้ามัวแต่รอเขาผมอาจจะไม่ได้ไปไหนกันพอดี อ๋อเหรอ ขับขี่ปลอดภัยล่ะ ได้ครับ ใส่หมวกกันน็อกด้วย เอ้ย เอ้ย อย่าเคาะประตูเสียงดังดิ กูตกใจหมด เฮ้ย ขอโทษนะเพื่อน เพื่อนฉันจะไปรับผู้ป่วยแล้ว เหรอ โทษทีนะ ฉันไปกับนายไม่ได้อะพอดีแบบ ยุ่งๆอยู่อ่ะ โอเคเลย กำลังทิ้งทุ่นระเบิดอยู่ อันนี้ใช่ไหม แหม <coughs> ยิ้มสวยด้วย ทำไมเธอยังอยู่อ่ะ โอ้ย ยังไงก็ตามโชคดีจังที่ฉันเปลี่ยนคันแล้ว แม่งสถิตคารถเลย อย่าตามฉันมาอีกล่ะ ไปรับผู้ป่วยตั้งครรภ์ โอ้ ทุกๆคนขึ้นมากันหมดแล้วใช่ไหมครับ ไม่มีใคร เหลือแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ เขาขึ้นกันมาหมดแล้ว เป็นแม่สะใภ้ครับผม โอเค เดี๋ยวไปโรงพยาบาลเลยครับ อ้าว มันขับเองนะ ผมไม่ได้กด นี่เป็นลูกคนแรกใช่หรือเปล่าครับ ดีนะผมไม่ต้องขับ คุณครับ นี่ใช่ลูกคนแรกหรือเปล่า ใช่ค่ะ นี่ลูกคนแรกเลยอ๋อครับ กูจะมีความสุขใช่ไหม มากเลยใช่ไหมครับ คุณป้า คุณจะได้กลายเป็นคุณยายแล้วจะได้อุ้มหลานสักที และเขาจะได้เป็นพ่อคนแล้ว ขอให้พระเจ้าคุ้มครองใช่แล้วจ้า เดี๋ยวจะได้อุ้มหลานแล้ว โชคร้ายเหลือเกินที่ผัวลูกสะใภ้ของฉันน่ะเขาตายไปแล้วอ่ะ ลูกชายฉันตายไปเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนแล้วจ้า เขาตายจากอุบัติเหตุมอไซค์อ่ะ โอ้เสียใจด้วยนะครับ คุณนาย แล้วคนที่นั่งข้างหน้าผมนี่ใครครับ พี่ชายเขาเหรอ แล้วมาแค่2 คนนะจ๊ะ ไม่มีใครขึ้นมาด้วยหรอก ไม่มีใครอยู่ข้างหน้าแน่นอน แต่ข้างๆอ้าวเฮ้ย ข้างๆกูไม่มี แม่ผัวกูถึงก็งงเลย ขอบคุณที่มารับภรรยาของผมนะครับ ได้โปรดพาเธอไปที่โรงพยาบาลอย่างปลอดภัยด้วย และก็ขอบคุณ ที่คุณเอาดวงตามาให้ผม ไอคนนั้นนี่หว่า ขอบคุณมากๆเลยครับ หลายชั่วโมงต่อมา อ้าวเรากลายเป็นคุณนายครับผม นี่น่าจะหน้าห้องคลอดนะ โอ้ดูขาเขาซะก่อน ปิดกับหลัง คุณคะ เป็นอะไรหรือเปล่า ใคร เป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย อุ้ยตายแล้วเกิดอะไรขึ้นกับขาคะเนี่ย ขาคุณหักงั้นเหรอ เดี๋ยวฉันจะแจ้งพยาบาลให้ โอเคไหมคะ เฮ้ย โอ้โห คุณพระช่วย เวลีโด ทำไมลูกถึงยังอยู่ที่นี่ล่ะ ลูกรักไม่ไปเกิดสักที แม่ครับ ผมขอโทษจริงๆ รีโด ใช่จ้ะ แม่ให้อภัยลูกเสมอนะลูก แล้วทำไมลูกถึงยังอยู่อีกล่ะ อยากจะเห็นลูกคนแรกของลูกนั่นเหรอ ลูกของลูกอ่ะ เกิดมาได้อย่างปลอดภัยแล้วนะ และภรรยาของลูกซาบรีน่าก็ด้วยจ้ะ ทุกอย่างไม่เป็นไรแล้ว ไม่ต้องห่วงแล้วนะ ได้โปรดดูแลซาบรีน่าด้วยนะแม่ จ้ะแม่จะดูแลแม่สัญญาว่าจะดูแลภรรยาของลูกและก็ลูกชายของลูกเอง ลาก่อนครับแม่ได้โปรด อุทิศส่วนกุศลให้ผมด้วย ได้จ้ะลูก เดี๋ยวพวกเราจะอุทิศส่วนกุศลไปให้ลูกนะ ลาก่อนนะลูกชายสุดที่รักของแม่ การที่เขาไปเกิดไม่ได้เพราะเขามีพันธะนะ ไม่ต้องห่วงทุกอย่างปกติดี หลับให้สบาย เรารักลูกเสมอ โอเคเกมจบครับผม โอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ subscribe ผมนะครับผมมานี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ